วันนี้แตงกวาจะมาซ้อมหนักในการสอบเทควันโดสาย สายอะไรคะ ฮะ สายเหลืองสอง
สายเขียว
สายเขียว รอบที่สี่ รอบที่
รอบที่หกแล้วตอนนี้
รอบที่หก รอบที่เจ็ด รอบที่แปด รอบที่เก้า รอบสุดท้าย รอบที่สิบอ้าวเดิน เดินไปวงกลม อ่ะเนี่ย เอายืดร่างกาย กางขา กางขา แล้วก็หันบิดตัวนี้ หนึ่งนับหนึ่งถึงสิบ นับดังๆ
อยากจะกบเจออะฮอกเยอ
ขวา
ห้าทูเซตเจ็ดทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
ดังๆ ไปอย่างนี้ ยืดหน้า ยืด ขาหน้าตึงขาหลังย่ออ่าก้ม นับ
ห้าทูเซตเจ็ดทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
ไปขาซ้าย
ห้าทูเซตเจ็ดทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
ต่อไป ทางนี้ ดัดเอว นับ
ห้าทูเซตเจ็ดทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
ดึงขาหลัง
ห้าทูเซตเน็ตทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
ขาขวา
ห้าทูเซตเน็ตทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
ดึงเข่า
ห้าทูเซตเน็ตทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
สูงสูง ขวา
ห้าทูเซตเน็ตทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
ยืดอย่างนี้
ห้าทูเซตเน็ตทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
หมุนแขน
ห้าทูเซตเน็ตทัดยอดกบเดออะฮอกเยอ
ขวา
แม่ชื่อเซฟเรสหาเจียวจีโกจีเดอร์อาฟอเย
ต่อไปเตะเตะสูง
นิ้วเด้อพ่อ
เตะสูง หนึ่งขวา สอง สามนับด้วย อืม กลับมาด้วย กลับมา
แปด
อืมสูงสูง
เก้า
สูงสูง
สิบ
อืม
ไป
ไป เตะอย่างเงี้ยหนึ่ง สอง
หนึ่ง
สูงสูง
สอง
เออปิดตัว
สาม
ปิดตัว
สี่
อืม
ห้า
อืม มา
หก
อืมปิดตัวด้วย
เจ็ด
อืม
แปด
อืม
เก้า
อืม
สิบ
ไปท่ายกขาถีบ ยกขึ้นถีบแล้วก็ยกขึ้น
รู้แล้วรู้แล้วพ่อ
ถีบ
ข้อนี้ก่อนไหม
อืม
ข้อนี้ก่อนข้อนี้
ขั้นไหนก็ได้เอา ยกงี้แทงเข่าขึ้นก็ถีบ อืมไป แทงเข่าขึ้น
สาม สี่ ห้า
อืม
หก เจ็ด
กลับมาคืน
แปด
ยกเข่าขึ้นก่อน เออ ยกเข่าขึ้นงี้แทงเข่าขึ้นบน เออมา
เก้า สิบ
อืม มาอย่างงี้
นี่มันท่าสายเขียวเลย
อืม กางขาออก
ที่สายท่าสายเขียวเป็นแบบนี้ดิ
อืม
อย่างเงี้ย
อืมเอาทำ
ทำไง
ยกขาขึ้นแล้วก็ยกขาขึ้น อืมก้าวสูงสูง อืม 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 ต่อไป นั่งงี้เดินอย่างงี้ปลายเท้า นั่งลง ต้องมือจับเออ ตัวตรงตรง อืม แล้วกระโดด กระโดดกบ อืมลงปลายขา ลงที่ปลายเท้า อืม มือไม่ต้องจับพื้น ไปกลับไปคืน
เดี๋ยวกลับไปคือ
อืม อืม ตามป้ามาดิ